สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Grow a Garden นะโอเคนะฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะฮะหรือว่าใน map Grow a Garden นะฮะเรียกได้ว่าเป็นข่าวด่วนอีกแล้วนะฮะ ผมเพิ่งลงคลิปไอ้นั่นไปนะครับเกี่ยวกับกระรอกที่ skill กลับมาแล้วสามารถ Copy ผลไม้ โอเคนะสามารถ Copy เมล็ด candy ได้และเกมก็เอาออกเร็วมากซึ่งหลายคนไม่ทันนะฮะซึ่งอันนี้ผมเจอมาอีกแล้วนะฮะในกลุ่ม Facebook นะฮะมีการ โพสต์สูตรนี้นะครับแล้วผมลองทำเนี่ยได้จริงนะฮะไม่ต้องใช้กระรอกนะครับไม่ต้องหาเซิร์ฟเวอร์1410นะครับคือบางคนอาจจะงงว่าเซิร์ฟเวอร์คืออะไรเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ตรงซ้ายมือบนเราเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น V V คืออะไรนะเวอร์ชันก็เรียกเซิร์ฟเวอร์แหละนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับสามารถทำได้ในเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ1412เพราะฉะนั้นรีบทำนะฮะเดี๋ยวมันไม่นานเนี้ยเดี๋ยวจะเป็น141อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันจะทำไม่ได้แล้วนะฮะอ่ะซึ่งวิธีการทำนะฮะต้องพูดให้เข้าใจก่อนที่ผมจะทำให้ดูเพราะว่าระหว่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย ทุกคนต้องรีบมากไม่งั้นมันจะไม่สามารถทำบั๊กตรงนี้ได้นะครับอันดับแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยเตรียมเมล็ดในแปลงของเราเนี่ยนะฮะปลูกอะไรไปก็ได้นะครับให้มันได้600ขึ้นไปหรือว่า500ขึ้นไปเนี่ยปลูกไปเยอะๆนะฮะยิ่งเราปลูกเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เซิร์ฟติดหน่วงพอเซิร์ฟหน่วงปุ๊บสิ่งที่เกิดนะครับก็คือเราจะสามารถปั๊มเมล็ด candy ได้ซึ่งมันเป็นยังไงหลายคนอาจจะยังงงเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูและทุกคนจะได้เห็นนะครับอันดับแรกไปปลูกพอทุกคนปลูกเมล็ดครบ500 600 รดน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยจนมันโตครบ 100% เนี่ยกดออกเกมมาหน้าจอแบบผมเลยที่ผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะฮะพอกดออกมาหน้าโอเคนะฮะพอกดออกมาหน้าจอนี้เสร็จนะฮะ ให้ทุกคนเข้าเซิร์ฟจะเข้าเซิร์ฟรวมก็ได้นะฮะแต่ผมบอกเลยนะว่าเซิร์ฟรวมยิ่งดีเพราะว่าเซิร์ฟรวมเนี่ยมันจะมีส่วนคนอื่นเนี่ยทำให้ บั๊กตรงเนี้ยติดง่ายมากขึ้นแต่ผมจะเข้าเซิร์ฟไอ้นี่ละกันนะฮะเซิร์ฟส่วนตัวนะอ่ะให้กดเข้าเซิร์ฟมาเลยนะฮะพอกดจอยเซิร์ฟเวอร์นะฮะหรือว่าเข้าเซิร์ฟรวมนะให้เราหยิบนะฮะเอาเป็นอะไรเนี่ย <laughs> พอเข้ามาเสร็จนะมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะฮะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฮะ ให้รีบเลยนะซึ่งตอนนี้ผมเข้าไม่ได้ อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้มันมีปัญหาน่าจะเป็นที่ผมค้างไว้อีกอันหนึ่งนะค้างไว้ในโทรศัพท์นะฮะ อ่ะกดครับ กดเข้าไปเลยนะฮะอันนี้ผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับเป็นเซิร์ฟ V ของตัวเองพอกดมาเสร็จปุ๊บนะฮะไม่ต้องรอนะตรงเมาส์ผมซ้ายมือนะไม่ต้องรอให้มันครบ 2,500 นะ กดจิ้มกดคลิกมาเลยให้มันแบบมาหน้าปุ่มหน้าแปลงเราเลยเพราะว่ามันจะเกิดการโหลดนะพอเกิดการโหลดเสร็จนะฮะให้รีบพิมพ์คำว่า candy นะตอนนี้ผมมีเมล็ด candy อยู่112นะฮะอ่ะแล้วก็หาที่ปลูกผมจะปลูกใกล้กับนี่เลยนี่ผมจะปลูกใกล้กับต้น Tomato ที่ผมทำบักไว้ พอปลูกเสร็จปุ๊บให้รีบเอาที่รดน้ำมารดนี่ฮะ รดให้โต ให้โตให้เร็วที่สุด นี่นะรดให้โตให้เร็วที่สุดนะฮะพอโตเสร็จปุ๊บให้รีบหยิบครีมมานะฮะหยิบครีมมา เห็นไหมฮะต้น candy ไม่หายครับนี่ฮะเห็นไหมต้น candy ไม่หาย แล้วมันจะหายได้ยังไงคือ bug เนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเอาครีมตัวเนี่ยก๊อปปี้ต้น candy ออกมาได้1ต้นแต่ถ้าผมใช้ครีมเก็บต้นไปปุ๊บ เห็นไหมต้นหายและทุกคนก็จะถามว่าแล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงต่อทุกคนก็เอาเมล็ดที่เราได้มา 3-4 เมล็ดเนี่ยปลูกไปเลยนะ อย่างเมื่อกี้ผมได้กลับมาคืน3เม็ดเนาะจาก111จาก112ที่เราลงทุนไปเนาะผมก็ได้กลับคืนมาเป็นอีก1เมล็ดเป็น113ถ้าผมเอากรรไกรเนี่ย โอเคนะถ้าผมเอาครีมเนี่ยมาตัดต้นนี้ผมก็กลายเป็น114เท่ากับผมได้กำไร2ต้นและทุกคนลองคิดตามผมนะฮะว่าเราปลูกเนี่ย10ต้น20ต้นแล้วเราใช้กรรไกรเนี่ยทั้งหมดนะฮะ30-40 อันเนี่ยเท่ากับเราได้ต้นกลับมาเท่าหนึ่งเลยนะเพราะว่าการทำอันเนี้ย1ต้องรีบปลูกต้นไม้รีบรดน้ำนะครับแล้วรีบเอากรรไกรตัดนะฮะพอตัดเสร็จปุ๊บ พอรู้แล้วว่าบั๊กมันติดเราก็ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ย เรามาปลูกไว้ตอนท้ายอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าผมเข้าเกมค้างไว้แล้วมาปลูกแล้วรดน้ำอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ได้นะครับสิ่งที่จะทำได้ก็คือปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับแบบนี้แล้วก็มาปลูกต้นไม้ใกล้ๆกับสิ่งที่มันเนี่ยมันจะเป็นแบบบักๆอะนะปลูกต้นไม้ใกล้ที่แบบมันจะต้องโหลดอะพอมันโหลดนานเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารีบเอากรรไกรนะครับมาตัดต้นออกนะพอตัดต้นออกเสร็จ ถ้าติด มันจะเป็นตามคลิปนี้ที่ผมทำให้ดูแต่ถ้าไม่ติดนะครับ ลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟรวมหรือว่าเซิร์ฟตัวเองนะฮะหรือว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับก็ลองทำต้นอื่นไปก่อนนะฮะเพราะว่าสูตรเนี่ยทำได้กับทุกต้นเลยนะครับแต่หลักการก็คือต้องทำตามเหมือนเนี่ยต้น candy ที่ผมทำอยู่นะ โอเคนะฮะก็สูตรนี้นะครับต้องรีบกันนิดนึงนะเพราะผมมองว่ามันโกงมากนะฮะโกงยังไงนะครับเพราะว่าถ้าแบบเป็นสูตรกระรอกอย่างเงี้ยมันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบกระรอกมันยังไม่ได้นะฮะอย่าง โอเคนะฮะอย่างถ้าเป็นสูตรกระรอกที่เราใช้กันเนี่ย เราต้องวางกระรอกทั้งหมด7ตัวนะครับแล้วการเราใช้ครีม 20-30 อันเนี่ยเผลอๆได้กลับคืนมาแค่ 2-3 เมล็ดแต่อันเนี้ยถ้าทำติด1ครีมนะฮะได้กลับคืนมาเลยครับอีก1เมล็ดก็คือแบบมันได้แบบ2ครีมได้1เมล็ดอะแต่ถ้าแบบเป็นกระรอก20ครีมอาจจะได้แบบ 2-3 เมล็ด มันแตกต่างกันเนาะอย่าง 20 ครีมผมอาจได้ 10 ต้นอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกระรอกอาจจะได้ 2-3 ต้น ซึ่งมันโกงมาก ผมมองว่าถ้าเกมรู้อันนี้น่าจะหายแบบหายไวมากนะฮะแล้วเรื่องเอ้ยทำบั๊กโดนยึดคืนโดนอะไรไหมอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับเพราะว่าก็ต้องรอดูนะครับเพราะตอนแรกผม ID เนี่ยมีต้น candy ต้นเดียวนะครับแต่ตอนเนี้ยงอกมาเต็มแล้วนะครับตั้งแต่บั๊กตอนประมาณเที่ยงๆแล้วที่ผมทำแล้วก็มีในตัวอีก100 กว่า seed นะฮะ คือทุกคนไม่ต้องงงนะว่า seed ผมมาจากไหนเยอะไอที่มาจากเยอะเนี่ยมันมาจากบั๊กกระรอกนะฮะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือผมมาลองทำอันนี้แล้วมันได้นะก็เลยมาแชร์วิธีให้ทุกคนดูแต่ถามว่า ID นี้จะบินไหมก็รอลุ้นกันว่าจะบินไหมนะอ่ะ โอเคนะฮะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับรีบไปทำกันนะครับผมนะก็ขออภัยนะครับที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมลง เรียกได้ว่าลงแบบช้าเพราะมันต้องตัดต่อเนาะเพราะว่า ตอนแรกผมก็ศึกษามันก็ไม่ได้นะครับแต่ทำไปทำมามันได้นะครับในส่วนของ skill กระรอกนะส่วนใครที่แบบเฮ้ย รู้สึกว่าครีมเนี่ยมันผลิตช้านะครับเอา Robux ซื้อเลยนะอันนี้ผมแนะนำนะเพราะว่าการผลิตครีมเนี่ยเราต้องรอ 25 นาทีนะและ 25 นาทีเนี่ยมันถือว่าช้านะถ้าเกิดว่าเกมเขาจะแก้เกมเขาแก้ภายใน 10 นาที 20 นาทีชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Robux เนี่ยในการเร่งเนี่ยมันก็จะได้ 3 อัน 3 อัน 3 อันมาเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำต้น candy ได้เยอะๆนะฮะพยายามวางนี่ฮะเนี่ยผมวางไว้เต็มเลยเพราะว่าที่ผมวางต้น tomato ไว้ผมเอามาทำกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะในส่วนของ harvest เนี่ย โอเคนะฮะในส่วนของกิจกรรม summer นะฮะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครทำได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับหรือว่า เกมแก้แล้วคอมเมนต์บอกไว้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ รีบๆไปทำกันเลยนะครับ